สวัสดีครับ ผมชื่อสันติชัยอนุรักษ์ศักดิ์นะครับ ผมเกิดวันที่ 19 พฤศจิกายน 2525 นะครับ ก็คือผมเกิดที่จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ได้ คลอดณโรงพยาบาลพิษณุเวชนะครับในปีนั้น ตั้งแต่เกิดแล้วก็เท่าที่จำความได้นะครับ เวลา ไม่ว่าผมหรือคนในครอบครัวเจ็บป่วยนะครับ ก็มักจะเลือกโรงพยาบาลพิษณุเวชลำดับแรก เนื่องจากคิดว่ามีบริการทางการแพทย์ที่ครบวงจรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูแลค่อนข้างดีมาสม่ำเสมอครับผม ตอนนี้ก็คือพอก่อนปีใหม่ผมประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับ แล้วก็ได้เลือกโรงพยาบาลพิษณุเวชให้ดูแลรักษา นะครับ หลังจากผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยก็ คุณหมอก็ให้ความเอาใจใส่ดูแลนะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำ ว่าควรจะปฏิบัติตัวยังไงให้หายดี แล้วก็ทั้งพยาบาลบุคลากรของโรงพยาบาลก็ให้ความช่วยเหลือมาตลอดครับ เท่าที่จำความได้นะครับ จากมีตึกเดียวตึกเล็กๆนะครับ บริเวณติดถนนก็มีการขยับขยายขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนใหญ่โตปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมากขึ้นครับ ก็อยากให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อยู่คู่กับประชาชนชาวพิษณุโลกหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ให้มีบริการที่ครอบคลุมทั่วถึงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณก่อนนะครับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ทุกหน่วยงานที่ ดูแลรักษา แล้วก็ให้คำแนะนำผมมานะครับ ก็ปรับตัวแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายได้ค่อนข้างรวดเร็วครับผม แล้วก็หลังจากนี้ก็อยากให้ พิษณุเวชอยู่คู่ คนจังหวัดพิษณุโลกต่อไปนะครับผม